ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีเพื่อนร่วมงานของอีฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณกวงนะคะ เราใช้คำว่าเพื่อนร่วมงานของอีฉันถูกไหม
ถูกครับ
เราใช้คำถูกแล้วปะ
ถูก
แล้วไม่งั้นเราต้องใช้คำว่าอะไร
ก็เพื่อนร่วมงานถูกแล้วอืม
ก็ต้องเพื่อนร่วมงาน ในวงเล็บ เอ เค เอ เพื่อน
ใช่
เฉพาะเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันมายาวนานเหลือเกิน
วันนี้เขาสี่สิบปีแกรมมี่แล้ว ของเราก็ครึ่งหนึ่งอะ
ยังต่ำ
ใช่ของแกรมมี่อะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับองค์กรที่เราสังกัด
ครับ
ว่ามีการเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีแกรมมี่ถามว่าทำไมเรานับถูกว่า สี่สิบ ปี เพราะเฮียหรือน้องปั๊บหรือใครอีกเยอะเลย
ครับ
เขามีซิงเกิลพิเศษ
ถูกต้อง
สี่สิบ ปี
อัลบั้มซนๆอืมใช่ครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าแกรมมี่เดินทางมา สี่สิบ ปีแล้ว มีการเปลี่ยนไปในหลายรูปแบบนู่นนี่นั่นแต่ความบันเทิงยังคงอยู่เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปตามช่วงเวลาปะ
ถูกต้อง
นะคะก็แสดงความยินดีกับทีมงานแล้วก็ ทุกคนนะคะคุณผู้ฟังด้วยแล้วก็ใครหลายๆคนที่เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราไม่ว่าคุณจะอยู่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งรุ่นพ่อรุ่นแม่กันได้เลยหรือบางคนมาค่อยๆมาขยับรุ่นบางคนเริ่มมาจากชอบเพลงบางคนชอบรายการวิทยุบางคนชอบรายการทีวีวันนี้เราทำให้มันยังอยู่ด้วยกันกับเรานะคะแล้ววันนี้เราก็มีแบบความเติบโตในหลายมิตินะพี่กวงนะ
ใช่ครับ
และเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่า เมื่อกี้เดินเข้ามาข้างล่างเนี่ยมีพิธีทางแบบอันนี้เป็นศาสนาพิธีก็จะมีอันนี้ตอนนี้ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะเป็นคาทอลิกมั้ง
อืม น่าจะใช่
จะมีมีคริสเตียนอ่ะคริสเตียนมีมุสลิมแล้วก็มีคาทอลิกใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ช่วงเช้าเป็นพุทธเพราะว่าพระต้องฉันเช้าไอ้ฉันฉันเพล
ใช่ครับ ฉันเช้าลุกฉันเพลก่อนเที่ยงอืม
พนักงานก็อะไรคุยกันไปเพราะเพราะฉะนั้นโถงข้างล่างวันนี้อาจจะไม่ได้ต้อนรับ คนได้เยอะมากนักเพราะว่าเฉพาะพนักงานที่ลงไปรวมตัวก็ประมาณหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้นะคะตึกแกรมมี่เราจะต้อนรับคนต่างชาติกันเยอะมาก
เยอะมาก
และไม่ใช่ว่ามีเฉพาะชาติที่เป็นเอเชียนนะคะ
ใช่ๆฝรั่งมาด้วย
เดี๋ยวนี้มีฝรั่งฝรั่งมาจากหลายที่ถามว่ามาทำอะไรมาซื้อเบอร์ชันได
ใช่ มาซื้อเป็นใจ
เยอะแยะเต็มไปหมดมาถ่ายรูปมาอะไรเราไม่นึกหรอกว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะมีวันนี้เกิดขึ้นใช่ป่ะ
ถูกถูก ถูกต้องครับ
ซึ่งมันดีนะเราก็คือน้องๆจริงๆไม่ใช่เฉพาะแกรมมี่หรอกมันจะมีหลายๆค่าย
ใช่ ใช่ครับ
ที่สามารถไปเติบโตไปเป็นที่รู้จักกับคนที่ประเทศอื่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมวันนี้ทำได้
อืม
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ต่างชาติแวะมาละ
ถูกต้อง
เรียกได้ว่าฮัลโหล
เขารีวิวเลยนะว่าเป็นที่ที่ควรจะไปแวะอืม
ต้องมา
ต้องมา
ก็เหมือนเวลาเราไปตึกนั่นน่ะตึกทางนู้นน่ะตึกทางนู้นน่ะเราก็ไปตึกทางนู้นกันน่ะ
ใช่ของเกาหลีอะอืม ใช่ อืม
ถูกไหม
ใช่
แล้วเราก็ไปซื้อหมี่ของเขามากลับมากินซื้ออะไร
ถูกถูกถูก อืม
เราก็มีขายให้เขาซื้อกลับไปเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมายินดีกับแกรมมี่นะคะเราก็ยินดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขายังจ้างเราอยู่
ถูกต้องครับ
แต่เราจะไม่พูดว่าเราอยู่ตรงนี้มากี่ปีนะคะ
ครับ
เราไม่แข่งกันนะคะถ้าในวิทยุเนี่ยเราจะอยู่ใกล้เคียง
ถูกๆ ใช่
แต่ถ้านับนอกเหนือสิ่งอื่น
คุณอยู่มา นานมากนะครับ
ชนะขาด
ครับ
อ้างเกรงว่าจะชนะขาด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกครับ
ดิฉันควรจะได้บัตรอาวุโส หรือเปล่านะมีโอกาสอย่างนั้นจริงๆนะคะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบหกนาทีสำหรับคำทักทายที่ส่งมาเกี่ยวกับเรื่องของฝน ฮ่าเงียบกิ๊บเลยนะพอพูดคำว่าฝนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรจะพูดต่อ
อืม
ใช่ป่ะมันไม่มีจริงๆก็มีคุณผู้ฟังแบบว่าอ่า
ใช่ครับ
ขอแบ็คลิสต์น้องฝนนะไม่ให้เข้ามาตกในกรุงเทพครับ
อือฮึ
เพราะผมเปียกทุกวันเลยพูดแล้วขึ้นอะไรขึ้นตึกไปทำงานต่ออ่าบ่นไปก็ทำนั้นถูกต้องเพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติถูกต้อง
อืม อืม
รบกวนพี่อ้อมเปิดเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงได้ไหมครับ ขอเพลงไม่ไมายของวงไมายได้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 ไม่ได้เปิดนานแล้วเหมือนกันนะ
อืมใช่ครับ
ฉันไม่ไม่แปลว่าฝนตกจะตกก็ตกไป
ไม่เป็นไร
ไม่แคร์แล้วอะไรเงี้ยเหรอแต่ใจจริงก็คงแคร์แหละไม่แคร์ไม่บ่นออกมาปะ
ใช่ครับ อืม
เพราะเมื่อวานนี้ก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันนะคะ
โอ้โฮ
อ๋อไหนบอกซิเมื่อวานฝนเป็นไง
ผม ผม ก็คือเขาเคลียร์อะไรเสร็จอะเกือบจะเที่ยงคืน อาที่
อ๋อถ้าเอาไทม์ไลน์หกสี่เอาเอาแม่นแม่นเลยไหม
อา ๆ
ยกขึ้นประมาณสามทุ่มใช่ไหม
อือฮึ
เคลียร์ถนนเคลียร์ทุกอย่าง ห้าทุ่มนิดๆเปิดทำความสะอาด
อืมใช่ ใช่
ยกขึ้นปิดฝา
อืม
แล้วก็ทำความสะอาดและทางการไฟฟ้า ก็พยายามบอกว่าเขาจัดการเรียบร้อยแล้วมั่นใจได้เลย
อืม ใช่
พอเคลียร์ตรงแต่คุณรอดนี่
ผมรอด ผมออกไปก่อน ผมอะกลัวว่า เพราะว่าตอนก่อนจะออกอะ ผมดูเช็กใน จสร้อย ใน สภ. เก้าหนึ่ง เขาบอกว่าเส้นบางนาตราดของผมเนี่ยติดสะสม
อ่า
ห้า กิโลเมตร
เพราะว่ามันก็คือทางเข้าออกมันล็อกอยู่นะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับถูกครับอืม
แล้วเมื่อเช้าก็คุยกับคนที่ Green Wave แหละว่า
อืม
ถามจริงๆว่าคุณรู้สึกปลอดภัยไหมเวลาใช้รถใช้ถนนตอนนี้หลายคนเวลาเจอแผ่นท่อก่อนที่จะเกิดเหตุนี้เราต้องพูดอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี้ยเวลามันผ่านก็กึกกึก
ใช่ มันกึ่ง ๆเราก็
ใจมันก็ไม่ได้ปกติอยู่แล้ว
ได้มันก็ไม่ดีใช่
แล้วคุณชาชาติบอกว่ามีประมาณ <laughs> ไม่เท่าไหร่เองค่ะ
เจ็ดร้อย
หกถึงเจ็ดร้อยเอง <laughs> ก็ถ้าอยากรู้ว่าเยอะแค่ไหนวิ่งเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ
ได้ครับ
อ่าไม่ต้องเอาอื่นไกลค่ะเอาแค่ข้างหลังออกเอกมัยนะคะ
อือฮึ
มาแค่ตึกสิงห์พอค่ะไม่ต้องตึกสิงห์ได้ค่ะเอาตรงอีตันไทยพอ
อืม
นับมาเลยค่ะกี่อัน
ใช่
ตื่นเต้นใจแย่
ถูก
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็ยังคงต้อง เฝ้าติดตามกันว่าปัญหาส่วยปัญหาคอร์รัปชัน
อืม
มันจะหมดไปไหมหรือมันจะยังไงเพราะ คนได้เงินไม่กี่คนแต่คนเสียหายไม่รู้กี่คนนะคะต้องบอกอย่างนี้เลย
ครับ
อย่างน้อยนะ เมื่อวานมีคนรถติด
อืม
กี่คนก็เท่านั้นอะ
ใช่ครับ
เมื่อวานรถติดกี่คน
อืม
กี่ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ
จริง ถูกต้อง
เอาจำนวนนั้น รวยกันอยู่กี่บ้าน
อืม
ไม่อยากจะใช้คำว่าเลวกันอยู่กี่บ้านเพราะคนดีก็มีเชื่อนะคะว่าคนที่ขยันทำงานแล้วตั้งใจทำงานแล้วต้อง
อืม
ปลงที่อยู่กับคนไม่น่ารักอ่ะมันก็มีก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ตั้งใจดีแต่
อืม
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับ
บางทีก็รู้ทั้งรู้ว่าอยากจะออกมาแต่ถ้าออกก็ยาก
อืม
พูดก็คือไม่เข้าใครไม่ออกอีก
จริง
แต่เป็นกำลังใจให้ให้อย่างน้อยที่สุดไม่เผลอไปเป็นคนแบบนั้น
ครับ
และถ้าตั้งตัวได้ ก็ หาทำให้เขาโดนจับไป <laughs> ใช่ป่ะคุณฟังบอกชีวิตดีๆที่ลงตัวก่อนออกจากบ้านต้องสวดมนต์กันไว้
อืม
ก็ก็สวดมนต์ด้วยแล้วก็ใช้สติด้วยเนาะเพราะตอนใช้ถนน ตอนสวดมนต์บางทีไม่ช่วย สติต้องมาเหมือนกันนะขอ ขอเพลงขอเธอมากับฝน อ๋อฝนมายัง
เป็นลางยังไงไม่รู้
<laughs> คุณผู้ฟังบอกว่าพนักงานอายุเยอะได้ทองอ๋อยังไม่เยอะพอค่ะ ยังไม่เยอะพอถึงจุดที่จะได้ทองกับคุณผู้ฟังแหมเด็กอะเนาะเราอะ
เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ตอนนี้นะคะบ่ายสามโมงกับอีกสี่สิบสี่นาทีคุณผู้ฟังลองผินหน้าหรือหันตัวไปที่กระจกของตัวเองหรือถ้าใครขับรถอยู่ เงยมองท้องฟ้าให้หน่อยสิคะว่า แถบของคุณ ท้องฟ้าสีฟ้าสว่างมีแดดอ่อนๆหรือว่าฟ้า แต่ว่าไม่ถึงกับมีแดด หรือว่ามันอมเทากำลังคิดว่านี่ตาลายเปล่าวะฟ้าเทา หรือเปล่าเนี่ย
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ